สวัสดีสวัสดีนะครับวันนี้พบกับไม้หมื่นอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับเป็น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า เจ นะครับรุ่นย่อยรุ่นตัวโลแล้วก็รุ่นตัวเริ่มต้นเลยนะครับแต่คันนี้นะฮะพิเศษนะครับแต่งมาให้แล้วนะครับพี่นะครับลูกค้าจัดมาให้แล้วนะครับแต่ระบบเครื่องยังเดิมๆนะครับไม่มีทำเครื่องนะครับระบบไฟเดิมนะครับใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับมาเรามาดูข้างหน้าหน่อยแล้วกันนะครับนี่นะฮะตัวนี้เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับผมนะฮะอย่างแรกเลยนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะฮะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ใสๆนะฮะผมบอกเลยว่าลูกค้านะครับคนเก่าดูแลมาดีมากนะครับรถสีดำแทบไม่มีริ้วรอยเลยนะครับตัวนี้นะฮะลูกค้าเขาติดไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะครับนี่นะฮะตัว J แต่ว่ามีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะครับเนื่องจากเขาติดเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับตัว J แต่ว่าสเปคเป็นตัว G เลยนะครับนี่เป็นไง นะครับเฟี้ยวๆเลยนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูที่ล้อแม็กกันบ้างดีกว่านะครับตัวนี้นะฮะ Toyota Vios นะฮะตัวนี้เป็นแม็กขอบสิบห้านะครับล้อแม็กสวยๆแบบนี้เลยเป็นสีเทาเมทัลลิกนะครับนี่นะฮะเทาเมทัลลิกประกายเพชรนะครับลูกค้านะฮะแม็กขอบสิบห้าน็อตสี่รูนะครับตัวนี้ก็เป็นแม็กแต่งมาให้นะครับ ไฟเลี้ยวนะฮะข้างนะครับแก้มนะครับผมนะฮะแก้มรถตัวนี้เลยนะมีไฟเลี้ยวให้นะครับนี่นะครับแล้วก็กระจกนะครับลูกค้าเขาเป็นกระจกแต่งนะครับผมนะฮะมีไฟเลี้ยวมาให้นะครับถ้าเป็นตัว J เดิมๆจะไม่มีนะครับต้องบอกแบบนี้ก่อนตัว J เดิมไม่มีนะครับผมนะฮะแล้วอ่ะเรามาดูภายในกันดีกว่านะครับไล่ไปเลยนะฮะ กุญแจรีโมทนะเราสามารถปลดล็อกได้เลยนะครับแบบนี้นะฮะโอ้โหเสียง ได้ยินนะ โอ้โห เร้าใจจริงๆนะเสียงแบบนี้นะฮะนะครับมาเรามาดูภายในกันบ้างนะครับนี่ก่อนอื่นเลยเราเข้ามานะครับเสียบกุญแจแล้วก็บิดสตาร์ทได้แบบนี้เลยนะครับเป็นไงสตาร์ททีเดียวติดนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับตัวนี้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับเบาะนะฮะพึ่งนะฮะพึ่งยกมาใหม่นะครับเกียร์ออโต้พวงมาลัยนะฮะ power นะครับนี่นะฮะเป็นไง นุ่มเลยนะครับผมนะฮะแล้วก็คอนโซลนะฮะสามารถเสียบ อ่า เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับแล้วก็สามารถใช้ ซี ดี ได้นะครับตรงนี้นะครับไฟฉุกเฉินนะครับผมภายในนะครับผมบอกเลยว่าใหม่กิฟนะครับลูกค้าดูแลมาดีมากนะครับมาเดี๋ยวเราไปดูสเปครอบๆคันบ้างดีกว่านะครับ นี่นะฮะรอบๆคันเป็นสีดำแบบนี้นะฮะล้อแม็กสี่ล้อนะครับลูกค้าล้อแม็กสี่ล้อแบบนี้นะฮะสวยๆแบบนี้เลยนะครับด้านหลังนะครับเราสามารถเปิดด้านในก็ได้หรือว่าจะเอากุญแจไขนะครับตรงนี้ก็ได้นะครับเปิดง่ายๆนะครับแบบนี้เลยนะครับนี่นะฮะรถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้คาสปานะครับด้านหลังแบบนี้นะฮะเปิดง่ายๆนะครับนี่นะฮะนี่นะครับเรามีเซ็นเซอร์หลังนะครับให้สองจุดนะครับลูกค้าไม่ต้องไปติดเพิ่มนะฮะจะติดเพิ่มประมาณ สามพัน กว่านะครับเรามีมาให้แล้วนะฮะนะเดี๋ยวเราไปเปิดราคากันดีกว่านะครับว่า Vios หนึ่ง หนึ่งจุดห้า J นะครับผมคันนี้เราจะขายให้เท่าไหร่นะครับสีดำหล่อๆนะครับพร้อมซิ่งเลยนะครับมา วันนี้นะฮะไม้ใจดีนะฮะโปรโมชั่นพิเศษอีกแล้วนะครับผมนะฮะใครจองวันนี้ใช่ไหมรับสิทธิพิเศษไปเลยที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทจอง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับออกรถเท่านี้นะครับมีเจ้าหน้าที่ไปเซ็นเอกสารลูกค้าถึงบ้านหรือว่าที่ทำงานได้เลยนะครับโปรโมชั่นพิเศษไปเลยนะครับแบบนี้นะฮะมาราคานะครับคันนี้ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า J ปี สองพันสิบสาม สีดำนะครับเกียร์ออโต้ลูกค้าคนไหนสนใจรับราคาพิเศษไปเลยที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนประมาณ ห้าพันสามร้อย นะครับหกปีเจ็ดสิบสองงวดนะครับดาวออกรถ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับมา ลูกค้าคนไหนสนใจสามารถติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ แปด เก้า เจ็ด เจ็ด แปด แปด นะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ